กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้พบกับผมนายหัวมหาชัยครับผมสวัสดีไปถึงอากงอาม่าคุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยครับผมวันนี้เราจะพาชมโกสนสวยๆครับผมนะกับราคาเบาๆครับเป็นไม้เข้าใหม่วันนี้ครับผมนะราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับแต่ละกระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผมนะใครสนใจโกสนสวยๆวันนี้นายหัวนำมาฝากครับผมนะใครที่สนใจก็จดไว้นะครับผมนะว่าต้องการต้นไหนบ้างนะครับผมราคาเดียวกันหมดเลยครับสองร้อยสามสิบบาทขึ้นต้นต้นแรกด้วยต้นนี้เลยครับนะสีเหลืองสดใสแบบนี้ตีทองครับนะตีทองนั้นเป็นใบตีครับแล้วสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้นะครับผมนะสวยงามกันแน่นอนครับกับโกสนสวยๆครับต้นนี้ตีทองตีทองเสร็จแล้วเราก็พามาที่พาร่ำรวยครับพาร่ำรวยครับนะทรงสูงมากครับผมต้นนี้ฮะประมาณเจ็ดสิบเซนเลยทีเดียวนะความสูงของน้องนางนั้น สูงจริงๆครับต้นนี้ชื่อว่าพาร่ำรวยครับนะกัดสีได้สวยครับสีเขาจะเข้มกว่านี้ได้อีกนะครับผมนะนี่คือตีทองครับไม้สวยๆแบบนี้ครับผมสวยงามเลยทีเดียวครับตามด้วยทองทวีโชคครับใครที่ชอบใบเป็นเกลียวนะฮะบิดยาวๆแบบนี้สีเหลืองอร่ามครับผมนะสวยมากนะต้นนี้ประมาณแปดสิบเซนฮะนะเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนครับผมนะทองทวีโชคครับนะสวยงามกันแบบนี้ดูครับสีงามตาเลยทีเดียววันนี้ให้เห็นกันจะๆแบบนี้ครับกับ ตีทองทวีโชคฮะตามด้วยราศีเมษราศีเมษเนี่ยเราทำทรงพุ่มให้แล้วนะครับยิ่งกัดสียิ่งสวยกันเลยทีเดียวเป็นสีส้มครับผมนะใครที่ชอบสีส้มครับประดับหน้าบ้านราศีเมษครับใบเขาจะสวยเขาจะงามมากครับดูยอดสิครับตอนนี้เขากำลังแตกยอดใหม่โตได้อีกนะครับนะโตได้ถึงสองเมตรเลยทีเดียวครับตอนนี้ฮะตามด้วยสีทองไทยฮะต้นนี้ชื่อว่าสีทองไทยครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับใครที่ชอบสีแดงไม่ควรพลาดครับต้นนี้ก็สูงมากเลยทีเดียวนะไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนนะครับสีทองไทยนะครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียวนะฮะกับสีทองไทยนะยิ่งกัดสียิ่งแดงแดงจริงๆครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ตามด้วยอันนี้ฮะ อรุณรัศมีแหมชื่อนี่เพราะเพราะนะเป็นไม้ใหม่นะครับผมนะแล้วสูงมากต้นนี้นะขอบอกเลยทีเดียวนะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซน อรุณรัศมีครับผมต้นนี้ฮะต้นสูงๆแบบนี้ฮะเป็นฟอร์มที่สวยยิ่งกัดสียิ่งสวยฮะนะและฟอร์มสูงด้วยนะครับจดชื่อไว้นี่คือราคาสองร้อย สามสิบ บาทเท่านั้นครับผม แล้วนี่ฮะต้นนี้ครับใครอยากจะรวยก็ต้องนี้ต้นนี้เลยทีเดียว รวยไม่หยุดครับต้นนี้แหมรวยไม่หยุดครับใบสวยๆแบบนี้ครับผมนะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวต้นนี้รวยไม่หยุดนะฮะความสวยความงามของรวยไม่หยุดนั้นเป็นทรงพุ่มได้หลากหลายใบโอ้โหไม่ขี้เหนียวใบแน่นอนนะสำหรับต้นนี้ครับไปเลี้ยงได้เป็นฟอร์มพุ่มเลยทีเดียวตามด้วยต้นนี้มัทนาครับผมมัทนานี่กว่าจะได้ไซส์นี้ครับผมนะต้นนี้ประมาณสองปีนะฮะมัทนานี่เป็นใบที่สวยมากยิ่งกัดสียิ่งสวยครับและตอนนี้ฮะเราทำทรงกิ่งทรงพุ่มไว้ให้แล้วครับผมนะท่านสามารถที่จะไปดูแลต่อได้เลยฮะในเรื่องสีนะฮะนะแล้วไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ให้น้องด้วยนะต้นนี้นี่ประมาณหกสิบกว่าเซนเลยทีเดียวครับมัทนาตามด้วยสีสง่าครับ สวยไหมล่ะครับสีสง่าแบบนี้ต้นสูงสูงวันนี้ต้นสูงทั้งนั้นเลยนะหกสิบกว่าเซนทั้งนั้นเลยฮะวันนี้นะไม้สวยๆพร้อมเสิร์ฟใครไม่รับตอนนี้เนี่ยพลาดแน่นอนครับผมนะกับสีสง่าแบบนี้ครับผมนะสีสง่าฟอร์มสวยมากครับนะสูงสวยแล้วก็แตกกิ่งสาขาด้วยครับนี่ฮะอ่ะเบอร์โทรไปด้วยนะเบอร์โทรศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะครับผมนะตามด้วยแดงสยามกันเลยทีเดียวแดงสยามครับผมนะสูงครับฟอร์มพุ่มด้วยนะฮะต้นนี้สวยงามแบบนี้ครับผมนะแดงสยามวันนี้มีแต่ไม้สวยๆครับเป็นไม้เข้าใหม่นะคุณได้ไม้เข้าใหม่ก่อนใครเลยทีเดียวครับผมตามรูปนี้เลยฮะนะตามคลิปเลยใครอยากได้ต้นไหนก็พิมพ์บอกมาได้เลยอย่าลืมเขียนชื่อไว้นะฮะนะเพราะเพื่อที่จะได้ง่ายในการพูดคุยครับนะถ้าเราไม่มีชื่อไม่มีแซ่เนี่ยก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าต้นไหนฮะ นี่ ต้นนี้ฮะสวยไหมรวยทันใจฮะต้นนี้คือนางเอกในใจเลยทีเดียวครับผมนะสีสันงดงามเลยทีเดียวนะเป็นทรงพุ่มเป็นสามกิ่งขึ้นนะฮะนะสวยแบบนี้ดูสิครับแหมยิ่งกัดสียิ่งสวยครับรวยทันใจนะวันนี้นะฮะให้ไปเพียงสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับผม นะสวยๆแบบนี้เอาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลยครับผมและต้นนี้ครับตัวเงินครับแหมแดงอะไรได้ขนาดนี้ครับตัวเงินนะยิ่งกัดสียิ่งแดงยิ่งสวยกันเลยทีเดียวนี่คือตัวเงินครับผมเนี่ยตัวเงินเข้าบ้านเข้าเรือนกันครับนะใครที่สนใจตัวเงินก็ต้องต้นนี้เอาไปเลยครับกับตัวเงินครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ตัวเงินครับ นี่สวยงามเลยตามด้วยต้นนี้ฮะนะความสวยความงามไม่เป็นรองใครนะต้นนี้ตัวเงินครับ ไหนฮะตัวเงินเห็นไหมสวยสักขนาดนี้ให้ดูนานๆหน่อยแล้วกันนะนะแล้วก็นี่ฮะร่มเกล้าครับผมต้นนี้ฮะร่มเกล้าครับนะไม้สวยๆต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้าฮะใบเยอะๆแบบนี้ครับนะเขาจะเป็นฟอร์มพุ่มครับผมนะยิ่งจะบานด้านบนนี่สวยงามเลยทีเดียวกับร่มเกล้าครับใครที่สนใจไม้กลมๆแดงๆนะฮะและโตไวนะและแตกกิ่งสาขาได้ไวนะครับร่มเกล้านะครับเขาจะแผ่เป็นพุ่มเลยทีเดียวสวยงามครับผมนะร่มเกล้า นี่ฮะตามด้วยเศรษฐีคลองใหม่ครับเศรษฐีคลองใหม่ที่เป็นทรงพุ่มที่เขาสวยแบบนี้ครับนะเศรษฐีคลองใหม่นะความพุ่มใหญ่มากครับต้นนี้ขอบอกเลยทีเดียวนะใครไม่รับไปนี่พลาดแน่นอนกับเศรษฐีคลองใหม่นะยิ่งกัดสียิ่งสวยครับและต้นนี้เราทำฟอร์มพุ่มให้ท่านแล้วครับท่านที่เหลือนะไปเอากันเองครับผมนะว่าทำสีได้แค่ไหนนะครับส่วนต้นนี้ครับออมทองออมทองนี่สีก็ออกแล้วฮะสีสวยเลยทีเดียวครับเหลืองอร่ามกันเลยทีเดียวนะออมทองนะครับนะใครชอบออมทองนี่ฮะสวยแบบนี้ครับนะไปเปลี่ยนกระถางสวยๆนะครับไว้หน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวฮะนะกับออมทองครับต้นนี้ไม้สวยมากขอบอกเลยทีเดียวอ่ะนะใครที่สนใจต้นไหนครับแจ้งมาได้ครับผมนะเรายินดีจัดส่งให้ทั่วไทยไปทั่วประเทศนะฮะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนะจ่ายกันหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยนะฮะไม่ต้องห่วงครับลูกหลานบอกโอ้เดี๋ยวเขาจะโกงไม่ไม่มีครับของนายหัวส่งทุกกรณีนะฮะจ่ายกันหน้าบ้านขออย่างเดียวนะฮะนะต้องรับของไว้ด้วยนะ <laughs> นะวันนี้นายหัวมหาชัยครับนะต้องไปแล้วครับนะขอให้ทุกท่านนะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม